เออ เปิดมาตาแรกก็ได้เป็น crewmate เลยนะคะ เริ่มมาฆาตกรก็ตัดไฟเลยนะคะ เฮ้ย โอ้โหเอ้ย อะไรเนี่ยกดแล้วนะคะเขากดแล้ว อู้ตายสี่เลย โอ้ อยู่ดีๆเขาก็มากล่าวหาผมว่าผมเป็นนะครับแล้วที่ผม ไปซ่อมไฟ ไปเลยโหวตเลย อ่ะยังไม่มีใครบินนะครับ ไปทำภารกิจต่อ กดอีกแล้วเหรอ แดงแน่ทุกคน อ่าแดงเลยอ่า อ๋อสองคนนี้เป็น เยี่ยมไปเลย อ่าตอนนี้สวยงามแล้วได้เป็น impostor ทุกคน เออ เออ โอ้โห อุตส่าห์จะเล่นเนียนๆทุกคน แล้วดูมันทำทำไว้นะครับ นี่คือขยะสังคมนะครับ อย่าไปเล่นกับมัน
ไอ้น่ารังเกียจ
โอเค ได้เป็น impostor อีกแล้วทุกคน หวังว่าคนนี้เขาจะไม่โปร โอเค คนนี้เขาไม่โปรเยี่ยมมาก แล้วก็เราไปทำแท็กบอลก่อน ตัด ตัดไป อุ้ยชิบหายแล้วทุกคน มีคนเจอ คนโดนจับได้เอ้ย รอดทุกคน เพราะว่ามันมีคนโหวตช่วยผมไว้ ก็เลยรอด โอเค นี่เรียบร้อย มีท่อก่อนมีท่อก่อนไม่ใช่ไม่มีท่อ ทุกคนโดนจับได้แล้ว มาแล้ว Import mate เยี่ยมเลยจ้า ไปตำปะละเกต ตำปะละเกต แอบ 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 อ่ะ ห้องไฟเป็นห้องที่ผมไม่อยากทำภารกิจมากที่สุด ดัน ทำไมเขียวก็ต้องตามผมอ่ะ ใช่หรือเปล่าเขียวไม่น่ารักหรือเปล่า เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังตึ๊ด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 เดี๋ยวลืมเนื้ออ้า